ครับ
คนที่เป็นนักร้องแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยบ่บ่แม่นธรรมดา
ครับ
หนึ่งในล้านก็ว่าได้นะครับผมซ้ำสอบด็อกเตอร์ได้นะครับนะครับผมเอาฟังลองฟังลำกันต่อก่อนใดบัด
บ่แม่นครับพ่อ
วางใด
ก่อนพ่อสิฟังร้องฟังล่ำได้ยินพ่อว่าจมคันสิคันสิให้ฟ้อนที่หลังร้องเพลงยันยันพ่อห้องเพลงบ่อันนั้นยันพ่อนฟอพ่อฟ้อนบ่คัก
ย่านเมื่อย
ปกติพ่อขึ้นเวทีวงอื่นผมจอบเบิ่งอยู่เด้
ครับ
ฟ้อนสามสิบสองทาครับเป็นเอกลักษณ์ของสมจิตบ่อทองแต่ว่าพ่อไปขึ้นถึงเวทีผู้อื่นนี่พ่อลักไก่ดีดีฟ้อนเทละสองทา
แม่
ขันสามสิบสองทาตีสามมันก็บ่แล้วแล้วเนาะ
มื่อนี้อยากให้อีพ่อฟ้อนในเบิ่งก่อนก่อนพอสิเตย
อาจักสี่หาทาซะพอขาบดีขาอ่อนบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ครับครับผมให้
บ่คือบ่คือหน่อยหนุ่มกุมมารเด้
พ่อสมจิตเป็นผู้หัดลองหัดล่ำให้บอย ศิริชัยครับหัดฟ้อนพร้อมพี่น้องสังเกตเบิ่งทายางบางคนสิบอกว่าตั้งแต่ยางออกมากับหูจักว่าเป็นลูกศิษย์สมจิตบ่อทองนะครับแม้กระทั่งการเว้าพอเป็นคนสอนผมศิลปะในการพูดการเข้าหาคนการเข้าหาผู้ใหญ่ครับสิ่งนี้คือผมได้รับจากพ่อสมจิตบ่อทองซึ่งผมก็คิดว่าเป็นมรดกจากพ่อที่พ่อปันให้นะครับผมได้ใส่มาหาอยู่หากินจนฮอดมือนี้ ครับ
แม่นครับ
อันนี้พ่อต้องโชว์ด้วยครับพ่อ
เอาช่วยเจ้าหน่อยก็ได้หลายบ่
เอาเอาแบบสุดๆที่พ่อเฮ็ดได้เลยไหมครับ
เอออย่าสุดคักหลายถ้ามันสิเป็นลมมันสิได้ดมยา
เอาพี่น้องครับเบิ่งการแสดงฟ้อนสามสิบสองท่าของอาจารย์สมจิตบ่อทองครับพ่อของข้อเลยครับผม พ่อของข้อเลยครับ ครับ กับฉายา ศิลปินนาฏศิลป์ยอดฮิต อาจารย์สมจิตบ่อทอง ศิลปินมรดกอีสานมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ตอนนี้นะครับ คุณพ่อเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุดรธานี นี่คือลวดลายการฟ้อน ซึ่งหาคนเลียนแบบบ่ได้ครับพี่น้อง
ฮึฮึ นี่คือทา ผู้บ่าวยิ่งธนูแผงสอนใจผู้สาว นี่คือเจ้าของฉายาพระเอกหมอลำนาฏศิลป์ยอดหิตสมจิตบ่อทองเจ้าของทาฟ้อนทาลำสามสิบสองทา มื่อนี้รับเกียรติจากที่บ้านหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัย ตอนนี้วงสมจิตบ่อทองก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อโควิดหนีย่ำใดพอกันกับทีมงานศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองคือเก่า ได้จักทาแล้วเนาะเนาะ อ่า นี่ คือทาผู้บ่าวตำบ้านนอกติดตึกแหวานแหสลับพี่น้อง พ่อน้องน้อยก็วานไปสลับ ที่ได้ปลาอย่างเอางมเบิ่งดู เออย่านผมถือหัวเพื่อกันโลบหัวสลับ ยำเผากัน ทางบ้านเฮาก็จะว่าเหยียบเผายำเผา ย่านปลาออกเผาสละละ เอางมไปงมไป ได้ยังล่ะได้ยังล่ะนะโอ้ขี่ละเงียเอาดึกถิ่ม เศร้าไปเฮ้เฮ้พ่อแล้ว โอ้กุ้งกุ้งเอาทีมเอาทีม แน่กินซ้ำวันนี้ไหมกินกุ้งดิบโอ้ เอางมไป หาไปสละละ พ่อยังปะเนี่ย โอ้ยเอา ปลาตัวใหญ่ขึ้นตัวมีดอกน้อ ไหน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 โอ้ได้ปลาขอใหญ่แต่แต่ตัวนี้ เอาจับดีๆจับดีๆจะติโหลดมือเด้อ เนี่ยโอ้ยบ่เป็นปลาขอใหญ่พี่น้องปลากระแยง เด็ดเงียงทิมเอาเอาไต้ของบัดนี้ว่าแต่ปลาขอใหญ่โอ้ย เอาเหยียบไปซ่าไป งมไปกี่ตมกระแหงหลาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ๊ย อ๋อแล้วมันโตบักใหญ่กะคักบัดเนี่ยเฮ้ยอึด ฮึดฮึดมาอย่างโน้เนาะ ปากคอบ่เนาะพอเอ้ย
โอ้ยผมเลยตกใจน้ำ
แน่แน่แน่กำดีๆกำดีๆกำดีๆมาติหลุดมือเด้อ
ได้บ่พ่อได้บ่
หักคอหักคอโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหลุดมือซ้ำออกแหพร้อม บ่ได้กินซ้ำวัดที่นี่ เฮ็ดจังไดเนาะ เอาเหล้าไหมเหล้าไหมตึกไหม โอ้ยถือปลาขอใหญ่ตัวเดียวประเทศหลุดมือซ้ำ นี่ล่ะพี่น้องวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา การทำมาหาอยู่หากินแบบพื้นเพอีสาน ตึกแหเล่าแหเอาขึ้นมา สั้นกี่ตมทิมดู เออ นี่โอ้ พอไปถือผู้สาวทางด้านหน้าแล้ว นี่ล่ะพี่น้องเจ้าของฉายาพระเอกหมอลำนาฏศิลป์ของแท้หนึ่งเดียวของประเทศไทย ต้นตำรับ ตอนนี้เพิ่นได้รับรางวัลหลากหลายมากมาย จากหน่วยงานทางราชการบ่ว่าเป็นลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลนาคราชทอง รางวัลประธานหน้าดุลทองคำจากมมสมหาสารคาม
ท่าหยังพ่อท่าหยัง
โอ้ยบ่ได้หยังซ้ำ เออแน่ได้กุ้งน้อยเป็นเทิงยำกิน <laughs> ฮึด เอาทีมเอาทีม เพิ่นบ่ได้ล่ำโดนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่โควิดมาบ่ได้ฟ้อนจ้าเถื่อ เวทีแรก หมอลำใจเกินร้อย ขัดคำสั่งโลกบ่ได้ <laughs> บอย ศิริชัย นี่คือเอกลักษณ์ของสมจิตบ่อทองกันบ่มีทาดีบ่มีสมจิตบ่อทองของแท้ ของแท้ต้องมีทาวายข้างหลัง ซาใจเพิ่นอยากใส่จุดเพชรกันมาฟ้อนให้เบิ่งพุ่นละ นี่ละหนึ่งเดียวของโลกต้นแบบต้นฉบับ ทาวายข้างหลังพี่น้อง เอาหัวหน้าบอยว่าเป็นท่อละม่านพอคักแน่ แต่ยวงเจ้าของกับบ่ได้พ่อหาท่าเด้ <laughs> อย่าเบิ่งเต็มที่เต็มรูปแบบโควิดซ่าเจ้าพ่อกับที่ว่าศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
กดหัวใจแท่นเสียงปรบมือ ให้กับพ่อของผมแน่กับพี่น้องสาธุ
สวดแน่พี่น้องครับ
ถือว่ามาเจิมเวทีให้กับลูกกับหลานมื้อนี้โอ้ยดีใจปลาปลื้ม
ครับ
ใจอิหลีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ ผมหูแล้วล่ะว่าพ่อฟ้อนคัก
โมเมนต์เหือออกอย่างตาย <laughs> อ้าวพอดีเป็นของฝากของตอนพี่น้องได้โดนในฟอนท่านนึงนะครับผม
ครับ ตอนนี้พ่อเฮ็ดอหย่างแน่ครับอยู่บ้านเฮา
ธุรกิจครอบครัว
ครับ
หลายอย่างครับผม
ธุรกิจครอบครัวหลายอย่างค้าขายพร้อมบ่ครับ
ค้าขายน้ำล้านยี่สิบบาทน้ำ
ร้านยี่สิบอัพนะครับเห็นพ่อไปปลูกผักนี่แม่นอีหลีบ่
แม่นปลูกผักบุ้งขายครับ
พ่อแฟนคลับบางคนเพิ่นเห็นแบบพ่อโพสต์เฟซบุ๊กนะครับบอกว่ามึงขายผักบุ้งนี่แม่นอีหลีบ่พ่อ
แม่นอีหลีครับ
พ่อนี่เฮ็ดเองหรือว่าจ้างคนงานครับ
เฮ็ดเองครับ เฮ็ดบ่ง่ายบ่บ่บ่ยากเด้ปลูกผักบุ้งปลูกง่ายๆนึง
ครับ
งามไว้พร้อม
ได้เร็วพร้อม
หัวหน้า
แม่น
ครับ
เอา
บางหันอีพออันเฮารับสามสิบสองทาเป็นบ่
ครับผม
แมน
ของบอยจิริไส้กับมีคือกัน
เอาคณะเฮานี่ก็มีบอกครับ
โอ้
เอาแม่
ยจะบ่หูจักอีหยังเนาะ
เอาไปยังคือวางสั่น
เอาจังไดยังวางสั้นเพราะว่ามันบ่ทันได้เปิดฤดูกาลผมเลยบ่ทันได้เช็คความสามารถของลูกน้อง
ไปสมัครมาใหม่รับสมัครมาใหม่
พระเอกไม่ปีนี้คือได้ยินข่าวว่าหลายอยู่
หลาย
ครับ
อันพระเอกเก้าสิมาฟอนนี่สามสิบแปดท่าพุ่นน่ะ
ฮะ
ปาดหลายก็นั่นเอง
เอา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 เลยเตะ
เอาเดี๋ยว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 เอา
สามสิบแปดท่าทะเบิ้งครับ
เบิ่งเด้อเราถอดรองเท้าเป็นตาย้าน
เอาถอด ถอดเกิบพร้อมติดที่
ถอดเกิบพร้อม
โอ้เกิบกระถอด
เออ อาฟอนพระเอกไม่นี่
โอ้กระ บ่แม่นสิฟอนคักก็พ่อซะติบัด
พระเอกสอนลมจมลูกลำเพิ่น <laughs> เอาฟอนล่ะพระเอก เอาเชิญ เช
อันอันอันิ
ญ
อันอันมีซื้อทาบ่ครับ
อันนี้ท่าเตกา
โอทาเตก
ท่าเตะกา
โอ้หมอลำเกษตรกรเนาะครับ
ของอีพ่อนั่นมีท่าพระรามแผงสอนมันบ่
แมน
เอาล่ะเฮาโซ่ สนี่ยิ่งหนังสติ๊ก หาลูกสติ๊กพี่น้องหาลูกหนังสติ๊กยิ่งเน่ เน่เน่ยืดยิ่งนานกูว่าเลี้ยวได้ เน่ เน่นานได้ยีหลี
เอวพระเอกไหมครับ
เอวพระเอกดีจักซีเลยอะ
ปาดมาเป็นตางานหลายแท้
นี่ ท่าเตะกาและท่าที่หนึ่ง เอาหมุนหมุน หมุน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 บาทที่นี่ เอาท่าว่านแหบาทที่นี่ ว่านแห
เอาวัดบ้านเนี่ยแบบเดียวกันก็พี่พ่อสมจิตนี่บอก
บ่คือแน่นอนบ่คือแน่นอนถ้าเบิ่งของฉัน
เอาเอาเบิ้งเบิ้ง
ว่านแหอาซาวแหเกิน แล้วแล้วว่านบาทที่นี่
แหบ่แตกแหบ่แตกวานไหม
แหบ่แตกว่านไปพะนะ
โอ้ยห้าวขึ้นมาวานไหม
สู่เพื่อนสู่เพื่อน
เล่าก้อนเล่าสะก้อนเล่าสะก้อน
เฮิบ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 
เอาวาน เออวานแตกแล้วบัด
แหแตกแล้วงุ้มแหบะที่
เอา
งุ้มแหงุ้ม
เอาเอา
งุ้มแหแล้วเล่ามาเล่านะได้หยังได้หยัง เอางูป่าต่อหามันงูป่างูป่างูงูงู
อันนี้อันนี้ท่าหยังครับพี่
เนี่ย เอามาเท่นี่ เอาท่าคืออีพอฟอน วายทางหลัง
ไปทั้งหลัง
วายทางหลัง
ปาดว่าไม่เทศได้ผู้เดียวในประเทศบ่แม่นติ
ว้ายพระเอกพระเอกเขาก็เฮ็ดได้หัวหน้า
เอาเอาเบิงเบิงเบิง
เบิ่งลีลาการวายทางหลังของพระเอก วายทางหลังวายทางหลังบัดที่นี่
เอาเอา เอาขึ้นไปยังสั้น
เอาเดี๋ยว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 อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ย
ไม่ยังบัด
ขายหน้าขายตา
ขายหน้าขายตาอหย่าง
ของเพิ่นไหวทางหลังเพิ่นไหวจังซีมึงไปยังจังไหวจังซี
อีควาย มึงว่าทางหน้าตีนี่แหม่กับทางหลังกูนี่แหม่
โอ้ยมันคนละไหวทั้งหลัง
โอ้ยตวง
เป็นหยัง
แห้งเถ่าแห้งเปลือกน้อยบาไดอะน่ะ
เท่าไปหยังกูบ่ฮู้จะคว่ำ ห่วย
ขายหน้าขายตาผสมกับกูประกาศว่าเป็นพระเอกสอลมจมลุงลำเพิดเก่า
ออก ออกมาเนี่ยตีนี่ติบ โอ้หัวหน้าสมจิต สวัสดี สวัสดีค่ะพี่โอ้พ่อ
เอา
พี่ละดีแล้ว
พระเอกหามจะได้จังว่าหัวหน้าหวัดดีค่ะจังสัน
อันนี้สมจิตบ่อทอง
มึกสิว่าค่ะจังได้แอบเมียนตัวแอบเมียน
เป็นพระเอกเป็นพระเอก
<laughs> สวัสดีครับ
เนี่ยฝากตัวฝากเนี่ยฝากตัว
คือแอลดีแต่ คือแอลดีแต่สดอก
ฮะ
สิได้เจียวเดทานี่ทา
ว้าย
ทาทาแอลทาเด้งนี่
พ่อ ของพ่ออัน สายาอีหยังก่อ
ศิลปินหมอลำนาฏศิลป์ยอดฮิต
นาฏศิลป์ยอดฮิต
แมน
อันนี้กับศิลปินหมอลำนาฏศิลป์กอสนอคือกัน
เอา
โอ้ยอีนี่
มันมีอยู่ตินาฏศิลป์กศน
เอามีบ่มีกับมีของหมู่ข่อยสองคนนี่ล่ะ
อันนี้สมจิตบ่อทอง
เออ
อันนี้มึงว่าสมอย่างนี่
สวมหยัง
สมปูสมปุย
เอาตบมือให้ทีมศิลปินตลกกันแน่โอ้ยอัอกมาหยอกอีพอ
คร บ
นี่แหละเป็นผู้ที่มีความสามารถเฮ็ดเฮ็ดให้คนหัวเราะได้ก็
ครับ
มากูสิพาไปรักษาโรคเก้าบัดนี้
ถือว่ามีความสามารถ
ว่าท่านอะไรแล้วอยู่
ครับ